ค่ะ ถามท่านอธิบดีเลยนะฮะตอนนี้ผ่านมาร่วม 2 อาทิตย์กว่าแล้วนะฮะสำหรับการฟื้นฟูหาดใหญ่ของเรา ทราบว่าทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็โอ้โหลงไปชุดใหญ่เหมือนกันใช่ไหมฮะเราเข้าไปดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าบทบาทสำคัญครั้งนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จากนโยบายข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับ ก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยเนี่ยเร่งรัดฟื้นฟูหาดใหญ่ให้กลับคืนสู่สภาพปกติ นะครับ แล้วก็ให้มีการช่วยเหลือเยียวยาให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ จากอุทกภัยครั้งนี้โดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฟื้นฟูเมือง และตรวจสอบอาคารที่รับความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้ตั้งศูนย์ไปแล้วนะครับ โดย ภารกิจที่รับมอบหมายเนี่ยทางกรมได้รับมอบหมายให้ดำเนินการใน2ส่วนนะครับ ในส่วนแรกก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเมืองนะครับ เรื่องของการเก็บขยะทำความสะอาดนะครับ
อือฮึ
ซึ่งท่านนายกได้สั่งการให้ทุกหน่วยเนี่ยร่วมกันดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 14 วันก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเป็นข้อกำหนดที่นายกตั้งว่าให้แล้วเสร็จ ซึ่งทุกหน่วยก็ทำดำเนินการแล้วเสร็จตามข้อสั่งการท่านนายกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในการดำเนินการเนี่ยผมขอนำเรียนนิดนึงนะครับว่า กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเนี่ยได้มีการแบ่งพื้นที่ ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยซึ่งมีพื้นที่ประมาณ
อือฮึ
21 ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยได้แบ่งเป็น 4 โซนหลักนะครับ ก็ได้มอบหมายอย่างนี้นะครับ ว่าในโซนที่1เนี่ยบริเวณแถวโรงพยาบาลหาดใหญ่ สนามกีฬาจิรนครนะครับ หลังเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยให้ทหารหน่วยทหารพัฒนาเป็นหน่วยรับผิดชอบในการดำเนินการเก็บขยะทำความสะอาดนะครับ
อือฮึ
ในโซนที่2นะครับบริเวณตลาดกิมหยงนะสาย1สาย2สาย3นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยมอบหมายให้กองทัพภาคที่4นะครับ ในส่วนบริเวณโซนที่3เนี่ยได้แก่บริเวณชุมชนหาดใหญ่ในนะครับ บริเวณเขต8นะครับ ชุมชนท่าเคียนนะครับ มัสยิดควนลังนะครับ แล้วก็แถวโรงกรองน้ำโรงประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยให้ทางกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบนะครับ แล้วก็สุดท้ายในโซนที่4เนี่ยบริเวณหลังวัด โชคสมานคุณนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยให้กระทรวงคมนาคมเป็นหน่วยงานรับผิดชอบนะครับ ก็ได้แบ่งพื้นที่กันอย่างชัดเจนว่าแต่ใครเป็นคนรับผิดชอบพื้นที่ไหนนะครับ ทีนี้ในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยก็อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงมหาดไทยในโซนที่3เนี่ยก็ได้มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น4โซนย่อยนะครับ
ค่ะ
ได้แก่โซนย่อยแรกเนี่ย 3.1 เนี่ยบริเวณมัสยิดควนลังนะครับ
อืม
มอบให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นหน่วยดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ในโซนที่2นะครับบริเวณชุมชนท่าเคียนเนี่ยให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรับผิดชอบ ส่วนในโซนที่3ย่อยนะครับเป็นบางส่วนของชุมชนหาดใหญ่ในบริเวณเขต8เนี่ยก็ให้กรมโยธาร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ2หน่วยร่วมกันรับผิดชอบและในโซนที่ 3.4 บริเวณ ชุมชนบริเวณโรงกรองน้ำการประปาภูมิภาคนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ให้อบจ.สงขลานะครับดำเนินการเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ได้มีการแบ่งงานกันนะครับในส่วนที่2ที่ทางกรมได้รับมอบหมายเนี่ยในเรื่องของการสำรวจนะครับตรวจสอบ อาคารที่รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
โดยการสำรวจครั้งนี้เนี่ยจะมีวัตถุประสงค์หลักอยู่2เรื่องนะครับ
อือฮึ
เรื่องแรกเนี่ยเราจะสำรวจเพื่อประเมินความมั่นคงแข็งแรงของอาคารว่าอาคารเนี่ยหลังจากมีอุทกภัยครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
อาคารมีความปลอดภัยสามารถเข้าไปใช้อยู่อาศัยได้หรือไม่นะครับ
อือฮึ
เราก็จะเป็นงานประเมินเป็นให้สีนะครับเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับสีแดงก็คือว่าอาคารเนี่ยมีความเสียหายมากนะครับมี
ค่ะ
ไม่ปลอดภัยนะครับก็ไม่ให้เข้าไปใช้อาคารนะครับ
ค่ะ
ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็มีความเสียหายเล็กน้อยนะครับก็สามารถเข้าไปใช้อาคารได้แต่ต้องมีการซ่อมแซมในส่วนสีเขียวเนี่ยอันเนี้ยอาคารในเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดเราก็จะประเมินในเรื่องนี้ก่อนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ในส่วนที่2การสำรวจเนี่ยเราก็จะเก็บข้อมูลความเสียหายของอาคารบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้เนี่ยหลังน้ำลดเนี่ยจะมีทรัพย์สินเช่น บ้านเสียหายประตูนะครับเรื่องของฝ้าระบบไฟ นะครับเรื่องของปั๊มน้ำต่างๆเนี่ยเสียหายเนี่ยเราก็จะประเมินความเสียหายเนี่ยนะครับจะส่งให้กับ
อืม
เทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็ส่งให้กับจังหวัดเพื่อไปดำเนินการในการที่จะขอรับการสนับสนุนค่าซ่อมแซมบ้านจากทางราชการนะครับซึ่งตามระเบียบกระทรวงคลังเนี่ย ก็สามารถที่จะจ่าย เป็นเงินค่าเยียวยาค่าซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ที่รับผลกระทบได้โดยต้องมีการสำรวจนะครับ
ค่ะ
ตามแบบฟอร์มที่กำหนดนะฮะกรมก็เข้าไปช่วยจริงในเรื่องส่วนนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับแต่ต้องเรียนว่า
อือฮึ
อาคารที่รับผลกระทบครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นจำนวนมากนะครับประมาณในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยประมาณสัก 70,000 หลังคาเรือนนะครับถ้าลำพัง
อ๋อ
กำลังของเทศบาลนครหาดใหญ่เองเนี่ย
ไม่ไหวค่ะอืม
ก็คงจะไม่สามารถจะทำไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
กรมก็เลยจัดทีมเข้าไปช่วยในส่วนนี้นะครับ ครับก็เป็น2ส่วน
ค่ะ
ที่กรมเข้าไปดำเนินการครับ
แล้วจากที่เราเข้าไปดำเนินการณวันนี้นี่คือเราตรวจสอบได้เรียบร้อยหรือยังคะหรือว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่คะท่านคะในการให้สีเนี่ย
แต่อย่างนี้นะครับผมเรียนทั้งสองส่วนนะครับในส่วนแรกที่เรื่องของการเก็บขยะและทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกรมโยธาได้รับผิดชอบ2โซนที่ผมนำเรียนนะครับ เราเองเนี่ยก็ได้รับ ขอรับการสนับสนุน
อือฮึ
เครื่องจักรกลต่างๆนะครับรถยนต์รถฉีดน้ำรถไถต่างๆเนี่ยจากผู้ประกอบการภาคเอกชนที่ ร่วมกันทำงานของกรมอยู่นะครับก็ขอสนับสนุน
ค่ะ อา
ให้มาดำเนินเอารถมาดำเนินการแล้วก็ขอไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
ในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้เนี่ยให้
อืม
ส่งเครื่องจักรกลเนี่ยมาช่วยในการที่จะดำเนินการเก็บขยะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการและทางภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้รับมาจำนวนถึง150คันนะครับอันนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้เราขอมาแบบฟรีๆเลยนะครับก็ไม่ได้คิดเงินนะครับ
อ๋อ ไม่มีค่าน้ำมันอะไรเลยมากันด้วยใจเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช้มากันด้วยใจครับแล้วก็มีคนมาด้วยนะครับ
โอ้ ค่ะ
ในส่วนน้ำมันเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณท่านนายกอบจ.สงขลานะครับท่านนายกสุพิษเนี่ยท่านสนับสนุนเรื่องของค่าน้ำมันทั้งหมดผมเนี่ยเตรียมประสานงานเอารถลงไปคนขับลงไปส่วนท่านนายกสุพิษก็ได้สนับสนุนเรื่องน้ำมันในการเติมรถแล้วก็เรื่องของการซ่อมแซมในกรณีที่รถเข้าไปลุยในพื้นที่เนี่ยแล้วยางแตกต่างๆนะครับทางท่านนายกก็จะมีทีมเข้ามาซ่อมแซมต่างๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังได้รับสนับสนุนกำลังพลจากกองกำลังอาสานะจากกรมการปกครองได้มีการประสานมาแล้วก็ส่งกองกำลังอาสาใน
อือฮึ
จังหวัดทั่วประเทศนะครับลงมาช่วยในการที่จะเก็บขยะเนื่องจากว่าการเก็บขยะเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า ต้องใช้เครื่องจักรแล้วต้องใช้กำลังคนด้วยเพราะมันมีทั้งซอยเล็กซอยน้อยนะครับเครื่องจักรไม่สามารถที่จะเข้าได้
อือฮึ ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาคเอกชนแล้วก็ทั้ง กรมการปกครองนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต้องเรียนว่านะครับขยะที่กรมโยธาธิการและผังเมืองเก็บในพื้นที่ที่รับมอบหมายเนี่ยเราเก็บเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับประมาณ
อืม
17,000 ตันนะครับแล้วก็ทำความสะอาดถนนเนี่ยประมาณสัก50
โอ้โฮ
กิโลเมตร
ค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีการเก็บขยะในพื้นที่อื่นนะครับที่ดำเนินการในช่วงแรกเนี่ยประมาณสัก
อือฮึ
3,000 ตันรวมทั้งขยะที่เราเก็บทั้งหมดเนี่ยจากการดำเนินการครั้งนี้ในเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยประมาณ 20,000 ตันได้นะครับ
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งนะครับการเก็บขยะเนี่ยจะมีการเก็บขยะในชุมชนในถนนต่างๆเนี่ยมากองไว้ตรงที่บริเวณเรียกว่าแยกสะพานดำตรงนี้เป็นที่กองขยะชั่วคราวตรงนี้เป็นกองขยะที่อยู่ในเมืองต้องมีการเร่งเอาขนออกไปนอกเมืองเพื่อจะไปเก็บ
อือฮึ
ทำการกำจัดขยะนะครับ
ค่ะ
บริเวณที่เขาเรียกว่าเกาะแต้วนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยกรมโยธาธิการและผังเมืองก็มีส่วนร่วมในการช่วยในการที่ขนขยะตรงนี้ประมาณสักแสนกว่าตันเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับเข้าไปช่วยขนเราขนไปได้ประมาณสัก
อืม
37,000 ตันนะครับแล้วก็มีหน่วยงานอื่นด้วยมีเทศบาลนคร
ค่ะ
หาดใหญ่มีทางอบจ.มาช่วยร่วมกันขนด้วยนะครับขนออกนอกพื้นที่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยขยะถ้าทิ้งไว้ในเมืองเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพได้อาจจะมีเรื่องของโรคเรื่องอะไรต่างๆตามมานะครับอันนี้ก็เร่งเก็บซึ่งปัจจุบันต้องเรียนอย่างนี้ว่า
อือฮึ อืม ค่ะ
ณวันที่ 14 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยซึ่งท่านนายกกำหนดว่าจะต้อง big cleaning ให้เสร็จเก็บขยะในเทศบาลนครหาดใหญ่เรียบร้อยนะครับซึ่งทุกหน่วยก็ร่วมกันดำเนินการนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ดำเนินการทั้งหมดเรียบร้อยเรื่องของการเก็บขยะและทางกรมเองก็มีการส่งมอบพื้นที่ให้กับเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดสงขลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการเก็บขยะเนี่ยก็ได้ดำเนินการตามที่ท่านนายกได้สั่งการนะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนเรื่องของการตรวจสอบอาคารเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการตรวจสอบอาคารเนี่ยอาคารในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ที่รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้เนี่ยมีประมาณ 69,000 ครัวเรือนนะครับเกือบ 70,000นะครับ
ค่ะ อือฮึ
มีอาคารเป็นจำนวนมากนะครับทางกรมเองเนี่ยก็ได้มีการตั้งคณะทำงานโดยระดมช่างวิศวกรและสถาปนิกนะครับจากโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้รวมกับอีก 3 จังหวัดบริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้แก่จังหวัดราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์รวมเป็น 17 จังหวัดเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ให้จัดส่งเจ้าหน้าที่นะครับมาร่วมในการตรวจสอบอาคารพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางนะครับซึ่งผมระดมเนี่ยประมาณได้ประมาณ100
ค่ะ
คนนะครับ
อือฮึ
จากนั้นก็มีคือ100 คนเนี่ยก็คงไม่เพียงพอผมก็ ใช้วิธีระดมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้ง 14 จังหวัดเนี่ยก็เอาบุคลากรด้านช่างเนี่ยมาร่วมกันพร้อมทั้งได้ขอความร่วมมือไปยังสถานศึกษาว่าจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคนะครับมหาวิทยาลัยมอ.นะครับสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ให้ ทำให้เป็นอาสาสมัครด้านช่างนะครับมาร่วมดำเนินการ
อือฮึ
นอกจากนี้ยังเปิดสายด่วนนะครับ1531 รับอาสาสมัครด้านช่างนะครับจากทั่วประเทศนะครับที่จะลงมาช่วยเพราะว่าเนื่องจากว่าจำนวนอาคารมีจำนวนมากนะครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ผมเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจาก หน่วยงานต่างๆที่ผมได้นำเรียนนะครับตอนนี้มีบุคลากรด้านช่างเนี่ยก็เวียนกันเข้ามาทำงานเนี่ยก็เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก200 กว่าคนนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเราก็ตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบได้เนี่ยประมาณวันละประมาณสัก 2,000 หลัง
ค่ะ
แต่ต้องเรียนว่าเรามีอาคารทั้งหมดเกือบ 70,000 นะครับ
คงต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเราดำเนิน ใช่ครับตอนนี้ก็ดำเนินการไปแล้วเนี่ยครับคุณอรมาครับดำเนินการไปแล้วประมาณ
อืม ค่ะ
14,000 หลังนะครับก็ประมาณ 20% นะครับ
ค่ะ
ก็ยังเหลืออีกประมาณสัก
อือฮึ
อีก 80% ก็คิดว่า
ค่ะ อือฮึ
ผมก็จะดำเนินการในคณะทำงานทั้งหลายที่ได้รับความร่วมมือที่ผมนำเรียนเนี่ย ก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ค่ะ
ไม่ให้เกินสิ้นเดือนมกราปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
เมื่อเราเข้าไปประเมินแล้วเนี่ยเราก็ส่งผลการสำรวจความเสียหายเนี่ยส่งให้จังหวัดกับท้องถิ่นไปดำเนินการตามระเบียบเพื่อจะ
ค่ะ อือฮึ
เอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการน้ำท่วมครั้งนี้นะครับคุณอนุมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถามท่านอ
ก็เป็นภารกิจที่เราดำเนินการใน2ประเด็น2เรื่องครับ
ค่ะ อืมค่ะท่านอธิบดีพงษ์นราจาก 14,000 หลังหรือ 20% เท่าที่เราไปสำรวจได้เนี่ยนะการที่น้ำท่วมร่วมอาทิตย์เช่นนี้เนี่ยนะคะมีผลต่อโครงสร้างเยอะไหมอันนี้เราหมายถึงโครงสร้างบ้านเรือนทั่วไปนะคะอาๆค่ะ
ครับ ตอนนี้พอเราเข้าไปสำรวจเนี่ยนะครับเราก็จะประเมินอันดับแรกว่าอาคารนี้มีความมั่นคงแข็งแรงหรือไม่ก็จะดูที่โครงสร้างจะเรียนว่า
ค่ะ
14,000 หลังที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีอาคารที่เสียหายรุนแรงนะครับที่ห้ามใช้เนี่ยประเมินแล้วเป็นสีแดงเนี่ย ประมาณสัก100 กว่าหลังคาเรือนนะครับซึ่งคิดเป็นประมาณแค่ 1% นะประมาณ
อ๋อถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
1% น้อยนะฮะ
โอ้ค่ะๆ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาคารที่โครงสร้างเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบมากนักเนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
น้ำท่วมขังแล้วก็ ไม่กี่วันมันก็ลดระดับลงไปนะครับไม่เหมือนแผ่นดินไหวเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ย
อืม อ๋อ
อาคารมีความเสียหายมากครั้งนี้เนี่ยจะเสียหายเล็กน้อยเสียหายหนักๆจริงๆก็คือเป็นบ้านไม้ที่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะครับในบ้านลักษณะนี้จะมีความเสียหายเยอะเสียหายทั้งหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอือฮึ ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ 90% เนี่ย 99% เนี่ยจะเสียหายแล้วเนี่ยยังพอสามารถเข้าไปอยู่ได้นะครับเราก็จะประเมินึให้ว่าสีเหลืองต้องมีการซ่อมแซมสีแดงเนี่ยห้ามอยู่นะครับแล้วก็
อือฮ ค่ะ
สีเขียวเนี่ยเข้าไปอยู่ได้นะครับอันนี้ก็ได้ประเมินแล้วก็ได้แจ้งทางเจ้าของอาคารไปแล้วนะครับต้องเรียนว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ
อ๋อ ดีค่ะ
อาคารเนี่ยก็ยังมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่นะครับ
อือฮึค่ะฟังท่านอธิบดีพงษ์นราพูดก็เบาใจหน่อยนะครับเพราะเราก็เป็นห่วงพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวใต้นะฮะถ้าหากว่าหลังน้ำลดแล้วปัญหาต่างๆนะฮะเขาไม่ได้รับผลกระทบมากนักโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาได้บ้างแต่อีกประเด็นหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากที่หาดใหญ่ที่ท่านอธิบดีพงษ์นราบอกนะฮะเดี๋ยว31มกราคมไปติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในการตรวจสอบทั้งหมดแต่ว่าที่ต้องช่วยกันอีกก็คือพื้นที่ที่มีการปะทะค่ะท่านอธิบดีพงษ์นราระหว่างไทยกับกัมพูชาจะเป็นอีสานใต้นะฮะอุบล
ครับ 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 ครับ
ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์หรือว่าฝั่งภาคตะวันออกนะฮะจันทร์สระแก้วปราจีนบุรีตรงนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองเราช่วยไปเสริมกำลังยังไงบ้างไหมฮะท่านอธิบดีคะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของกรณีการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชานะครับ
ค่ะ
ก็มีจังหวัดที่เป็นชายแดนนะครับที่รับผลกระทบจากการสู้รบครั้งนี้นะครับก็จะมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อือฮึ ค่ะ
4 จังหวัดนะครับก็มีสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลแล้วก็บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนี่มี3จังหวัดก็มีสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับ
อือฮึ
ในเมื่อตอนคงจำได้เมื่อการสู้รบครั้งแรกนะครับที่มีการสู้รบไปตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ทางกรมเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการมีการออกแบบบังเกอร์นะครับเป็นบังเกอร์ที่เป็นหล่อสำเร็จรูปนะครับไปเป็นบล็อกนะครับเป็นไปวางไว้ตามเพื่อจะใช้ไปวางไว้ตามชุมชนต่างๆนะครับแล้วก็มีบังเกอร์ที่หล่อในที่ที่เราออกแบบให้กรมการปกครองไปนะครับอันนี้ก็มีการไปดำเนินการไปสร้างในหลายๆพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ได้ทำเป็นแบบมาตรฐานไปแล้วในส่วนที่อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของความเสียหายของอาคารที่รับผลกระทบจากสงครามนะครับเมื่อสงครามยุติเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการ จัดตั้งคณะทำงานเป็นรายจังหวัดนะครับโดยมีทางท่านผู้ว่าเนี่ยเป็นประธานคณะทำงานแล้วก็มีโยธาธิการกับ ท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยร่วมเป็นฝ่ายเลขานะครับก็โดยตั้งมาแล้วนะครับก็ประกอบด้วยคณะกรรมการเนี่ยก็มีในช่างต่างๆที่อยู่ที่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีช่างโยธามีวิศวกรมีสถาปนิกอยู่เนี่ยมารวมเป็นคณะทำงานชุดนี้นะครับเพื่อไปตรวจสอบอาคารว่าได้รับผลกระทบจากสงครามเนี่ยมีความอาคารมีความเสียหายอย่างไรบ้างก็คือเช่นเดียวกันกับน้ำท่วมครับในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสำรวจแล้วใช้เป็นข้อมูลในการขอรับการสนับสนุนมาในการซ่อมแซมได้ซ่อมแซมบ้านเช่นเดียวกันนะครับซึ่งได้มีการตั้งให้ทั้ง7จังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเหตุการณ์สงบเนี่ยนะครับคณะทำงานชุดนี้เนี่ยก็จะเข้าไปสำรวจความเสียหายนะครับซึ่งถ้ามีปริมาณมากนะครับเราก็ในส่วนกลางเนี่ยเราก็พร้อมที่เขาจะไปช่วยสนับสนุนในการสำรวจเพื่อจะจ่ายเงินค่าชดเชยค่าซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอสถานการณ์สงบเนี่ยนะครับเราก็จะประเมินดูว่าความเสียหายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มีมากน้อยแค่ไหนนะครับในจังหวัดที่สามารถที่จะดำเนินการได้ไหมถ้าไม่ได้หรือไม่ทันท่วงทีนะครับเราก็จะส่งทีมจากส่วนกลางเข้าไปช่วยครับ
ค่ะ ค่ะดีค่ะเพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วครั้งนี้น่าจะมีความรุนแรงมากกว่าคราวที่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็บอกว่าแม้แต่วัดอะนะคะศาลาวัดก็ยังพังเลยนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
เจอระเบิดตกลงมาด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดกันที่ตรงไหนอย่างไรแต่ก็มีการเตรียมแผนไว้อะนะท้ายสุดตรงนี้ค่ะท่านอธิบดีพงษ์นราอยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนในนามของกรมโยธาธิการและผังเมืองที่เราแบบพร้อม
ครับ ครับ
ช่วยเหลือในทุกจุดยังไงบ้างคะท่านคะเชิญค่ะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของภัยต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของภารกิจของกรมที่จะไป สนับสนุนหรือแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยเนี่ยมันก็เราก็ทำตามภารกิจหน้าที่นะครับในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะเข้าไปเรื่องของการมีการแก้ปัญหาอย่างเช่นโครงการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับในเมื่อเกิดภัยแล้วเราจะมีการเข้าไปศึกษาเรื่องของการแก้ปัญหาในน้ำท่วมชุมชนซึ่งเป็นภารกิจของกรมนะครับส่วนนี้เรียนประเด็นเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือเนี่ยเราก็จะมีภารกิจเรื่องการอาคารนะครับเราก็สามารถที่เข้าไปช่วยสนับสนุนเรื่องการสำรวจนะครับความเสียหายต่างๆหลังจากที่เกิดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยน้ำท่วมหรือภัยสงครามก็ตามนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเรามี สายด่วนฮอตไลน์
อือฮึ
1531นะครับซึ่งเราเปิดไว้นะครับเพื่อที่จะรับเรื่องต่างๆนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับในกรณีที่เหตุอุทกภัยครั้งนี้เนี่ยเราก็เปิดสายด่วนขึ้นมานะครับเพื่อจะรับเรื่องจากพี่น้องประชาชนว่า ได้รับผลกระทบนะครับอยากจะให้เขาไปตรวจสอบอาคารดูดิว่าอาคารเนี่ยดูแล้วมันไม่ปลอดภัย อยากจะให้เข้าไปตรวจสอบอาคารเนี่ยซึ่งทางเราก็จะไปตรวจให้ทันให้ด่วนเลยนะครับกรณีที่รับแจ้งจาก 1531 นอกจากนี้
ค่ะ
1531 เนี่ยเรายังใช้เป็นช่องทางในการรับสมัครอาสาสมัครนะครับด้านช่างนะครับอย่างเช่นกรณีที่น้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ยเราก็ใช้ช่องทางนี้นะครับเราก็ โฆษณาประชาสัมพันธ์ไปก็มีอาสาสมัครด้านช่างหลายคนนะครับที่แจ้งเข้ามาที่จะเข้ามาช่วยกันนะครับก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะรวบรวมทีมงานนะครับหรือรวบรวมปัญหาต่างๆนะครับที่รับความเดือดร้อนผลกระทบจากภัยต่างๆเนี่ยเพื่อจะ
อือฮึ
ใช้องค์คาพยพของกรมทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับหรือทีมงานด้านช่างเนี่ย
ค่ะ
ให้ตัวที่จะลงไปแก้ปัญหาต่างๆในพื้นที่นะครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นเรื่องภารกิจกรมที่จะเข้าไปทำในส่วนนี้ครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ฟังทุกท่าน1531นะคะ
ครับผม
1531สายด่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองที่พร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีพงษ์นราเย็นยิ่งนะอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับคุณอนุมาครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ